ครูคือปัจจัยสำคัญในการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ครูคือมนุษย์ที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กนักเรียน ที่จะพัฒนาคุณลักษณะของตนเอง และสร้างค่านิยมต่างๆให้เกิดขึ้น ไม่มีเทคโนโลยีใดๆ สามารถมาแทนที่ครูได้ ด้วยเหตุผลดังกล่าว นั่นคือว่าทำไมครูที่ดีจึงสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตลูกศิษย์ได้ ด้วยการพัฒนาพวกเขาให้เป็นพลเมืองที่ดีและมีความสามารถ ทั้งในระดับชาติและระดับเป็นพลเมืองของโลกด้วย พระราชดำรัสของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ครั้งที่ 3 ประจำปี 2562 เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ ถึงกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณอายุกำหนดไว้ แม้พ้นไปแต่ไม่พ้นความเป็นครู คุณครูศิระชัย คูณขุนทด ประวัติข้อมูลส่วนตัว คุณครูศิระชัย คูณขุนทด เกิดเมื่อวันที่ 11 กันยายน พุทธศักราช 2504 รับราชการครูเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2543 ได้รับบรรจุที่โรงเรียนบ้านหมากพริก อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน 1 มิถุนายน 2546 สอน ณ โรงเรียนบ้านค่ายทะยิง ตำบลหินดาด อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา 20 ตุลาคม 2548 สอน ณ โรงเรียนบ้านท่าขี้เหล็ก ตำบลหินดาด อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา จนถึงปัจจุบัน ภูมิลำเนา คุณครูศิระชัย คูณขุนทด อาศัยอยู่บ้านตะเคียน ตำบลตะเคียน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา คู่สมรสชื่อ นางฉวีวรรณ คูณขุนทด อาชีพรับราชการครู มีบุตรด้วยกัน2 คน
ครับสำหรับความรู้สึกที่มีต่อโรงเรียนที่ผมสอนอยู่ทุกวันนะครับคือ ตั้งแต่อยู่ดอยครั้งแรกอยู่ดอย ที่แม่ฮ่องสอนที่ปายแล้วก็มาที่บ้านค่าย ที่นี่ก็เป็นที่สุดท้ายครับ ก็ คือผู้บริหารทุกคนก็ 3-4 คนแล้วครับก็เด็กก็มีแต่ให้กำลังใจครับให้กำลังใจทั้งนั้นทุกคนเลย นักเรียนก็มี มารยาทที่ดีครับสัมมาคารวะที่ดี รู้จักไหว้รู้จักคำว่าขอบคุณ ก็เป็นเด็กที่น่ารักครับก็น่าอยู่ที่นี่ ก็เลย ไม่ย้ายไปไหนครับมีคนมาชวนอยู่แต่ก็ไม่ไปครับก็อยู่ที่นี่ตลอดจนเกษียณนี่แหละครับสำหรับเด็กๆที่ลูกๆทุกคนที่ครูได้สอนนะครับที่ ทำอะไรลงไปเนี่ยก็เพื่อก็เพราะรักนะครับรักถึง ก็ตีมั่งก็มีธรรมดาแต่ก็ไม่ได้ว่าตีเพื่ออารมณ์ ตีเพื่อสั่งเพื่อสอนแล้วคิดดูดีๆว่าที่ครูพูดตั้งแต่ครูมาสอนเธอเนี่ยทั้งหน้าเสาธงและในห้อง เธอนึกถึงคำพูดของครูดีๆที่ครูพูดไปครูเป็นคนพูดไม่เพราะนะแต่ว่า อยากให้พวกเธอได้ดีคือไม่อยากให้ เรียนแล้วไม่จบส่วนมากนี่ไม่จบ ไปก็จบม.1 ม.1 ครึ่งนี่ก็ออกแล้วก็อยากให้ มีอนาคตที่ดีถึงได้กำชับเธอมากอาจจะมากเกินไปบางครั้งนะ ก็ไม่ได้คิดจะทำร้ายเธอแต่คิดที่ให้เธอมีอนาคตที่ดีต่อไป
ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำ ตลอดไป